สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพุงห้อยพุงย้อยขับถ่ายยากต้องลองสูตรนี้ อันดับแรกนะคะ เราเติมน้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ และหลังจากนั้นให้เติมเป็นเมล็ดเจียนะคะสำหรับเมล็ดเจียมีโปรตีน มีโอเมก้าสามมากกว่าปลาถึงแปดเท่า มีแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟัน และมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ หลังจากเมล็ดเจียโดนน้ำนะคะ เขาจะพองตัวมากถึง สิบห้า เท่า เราแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ท้องไม่อืดแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นให้เติมเป็นน้ำผักหรือผลไม้หรือว่าโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ ตามที่ชอบเลยนะคะสำหรับตัวเจลรอบๆเมล็ดเจียเขาจะช่วยเรื่องปรับสมดุลลำไส้ทำให้เราขับถ่ายได้ดี จะช่วยทำให้เราอิ่มเร็วและอิ่มนานยิ่งขึ้นค่ะ และเมล็ดเจียให้ทานแค่วันละไม่เกินประมาณ สอง ช้อนโต๊ะก่อนแช่น้ำนะคะ ข้อห้ามสำหรับใครที่ทานน้ำน้อย หรือว่าเป็นโรคกระเพาะ แพ้กลูเตน หรือว่าความดันต่ำควรงดทานเมล็ดเจีย แต่ถ้าใครที่สนใจสั่งซื้อเมล็ดเจีย หนึ่งซอง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สองซอง สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ส่งฟรีด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ